เสื้อผ้ากางเกงขาดฉันจะสอนวิธีซ่อมแบบไม่มีรอยต่อ เรียบง่ายและใช้งานได้จริง ใช้กรรไกรตัดตำแหน่งของครีบออกก่อน แล้วลากเส้นแบบนี้ตามตำแหน่งของรู แล้วหาได้ที่แข็งแรงแข็งแรง เอาเข็มดีๆอีกอันหนึ่ง ร้อยได้ให้เรียบร้อย เข็มแรกดึงได้จากด้านใน เข็มล่างซ้ายของเข็มที่สองดึงลวด กลับไปทางขวาดึงเข็มลง ทำซ้ำๆ ด้วยวิธีเดียวกัน สิ่งนี้เรียกว่าการเย็บแบบขนาน เรียกอีกอย่างว่าการซ่อนเข็ม วิธีการเย็บนี้ยังสามารถใช้ในการปรับขนาดปกเสื้อให้เล็กลงได้อีกด้วย ไหล่กว้างและแคบ แขนเสื้อกว้างและแคบ การเปลี่ยนความกว้างของขากางเกงให้บาง เป็นวิธีการเย็บทั่วไป เวลาเดินตรงต้องเดินให้เรียบร้อย ต้องเดินสม่ำเสมอ อย่าไปหลงผิดหลงทางมิฉะนั้นจะดึงได้ไม่ได้และตะเข็บไม่เรียบ เมื่อเราใช้วิธีเข็มนี้ เข็มต้องใช้เข็มที่ดี เดินเสร็จก็เป็นแบบนี้ ต่อไปฉันจะดึงสายนี้ค่อยๆดึง ตำแหน่งของรูจะถูกเก็บ ตะเข็บสุดท้ายกลับเข้าไปข้างใน ซ่อนได้ไว้ข้างในอย่าโชว์ได้ข้างนอก แล้วผูกปม ตัดได้ส่วนเกิน หลังจากเปลี่ยนแล้วข้างในก็เรียบ ข้างนอกก็แบนสวยเนียบเหมือนกัน กางเกงของเรากลับมาใช้ได้เหมือนเดิม